โอ้พี่น้องขั้นนี้พี่น้องพี่น้อง ถือทางอีกแล้ว อู้ สวัสดีสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ มาพบมาพอก็บ่าวคำผานสิ่งเก่าสิ่งเคยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าสิไปหาไซเวทเนาะไปหาไซเวทป่า เพราะว่ามีคลิปคลิปหนึ่งที่บ่าวคำผานเอาลงเนาะเพราะว่าไปไปหาไซเวทป่าเนาะคลิปนั้นเนาะที่ว่าได้ปลาตัวเดียวถ้าพี่น้องเขาเบิ่งก็คือสิฮู้อยู่ว่าว่าคลิปใดเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่าสิออกมาแก้มือพี่น้องเป็นจังไดก็ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะตอนแรกบ่าวคำผานก็ว่าสิใส่ แต่เบ็ดป่าเนี่ยพี่น้องเอ้ยอย่ามันบ่ได้ก็เลยสิหาใส่เบ็ดกบนำ บ่าวคำผานก็สิหายายเบ็ดแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังสิไปยามเบ็ดพี่น้องเอ้ยต้องเบ็ดนี่บ่ได้อัดวิดีโอซ้ำมันค่ำก่อนพี่น้องเอ้ย ไปไปยามเบ็ดนำกันเด้อพี่น้อง มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เขาว่ามาผู้เดียวมันมานเขาว่า ลองมาผู้เดียวเบิ่ง สิมานส่ำไร อุ้ย นก ตื่นนก ตื่นนกขุม โอ้ดังนี่ถืออยู่พี่น้อง กระปูกับพ่อกระปู ดึงขากบอยู่นี่ กระปูพี่น้องมันหนีบขากบไว้ ปูก็เอาพี่น้องปูย่ำนี่มันดี หมูใหญ่บันไดพี่น้องเลย จังหวะ โอ้ถือแค่ดังนี่
ถืออยู่เด้ลูกน่ะเห็นบ่
อืม
โอ้พี่น้องถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้เจ้ากระดูดเลย
<laughs> บ่โดนเหรอ
ไม่ได้ขีดไม่ได้เว้ย เพชรทองวะ
ฮะแม่นเบ็ดทอง
อืม แม่นเนาะเพชรทอง
โอ้คือคืออยู่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวไหมไหม โอ้อยู่นี่สองคันติดกันเลยพี่น้อง บังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่เลย สองคันเดียนเลยมึงนี่ โอ้ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก รอบนี้มันอยู่พี่น้องเอ้ย โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว มีแต่ปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ผู้ดีปิ่งแสบพี่น้องเอ้ย มานอยู่มานอยู่ขึ้นนี่ ไม่ร้อนไม่ร้อน โอ้พี่น้องขั้นนี้พี่น้องพี่น้อง ถือให้อีกแล้ว อู้ มานแต่ปลาลูกพี่น้องเอ้ยขึ้นนี่ ขันไม้กันต่อพี่น้องวันนี้ โอ้คันนี่พี่น้องเอ้ย อีกแล้วอีกแล้ว ปลาดุกคือเก่าพี่น้อง มานแต่ปลาดุก เที่ยวแก้มือเนาะเที่ยวนี้เนาะ มานอยู่พี่น้องเอ้ยเพื่อนนี่ หากูเวทปลาพี่น้องยามเช้า หลอนเบิดพี่น้องเลย ถือแต่คืนนี่คืนนี่ถืออยู่ ต้องยามเลยได้ใส่เบ็ดปลา อากาศก็ยังมืดๆอยู่เนาะ บ่หวานบ่หวานยามเช้านี่ กบสามโตวพี่น้อง ต้องหายามเบ็ดปลาก่อน หลอนเบิดพี่น้องเลย โอ้คันนี่ถืออยู่พี่น้อง ปลาดุกตามเคยเนาะ อย่างไรคันนี่ โอ้คันนี่ เอียนพี่น้องคันนี่ มันเอียน เอียนกับปลาดุก ปลดเอาก่อน เดี๋ยวเอียนตัวหนึ่งก็รุดไปซ้ำพี่น้องเลย ปะเอาหายามเบ็ดกบกันต่อพี่น้อง ถือกบพี่น้อง กบตามเคย ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว กบหน่อยพี่น้อง อย่างไรอย่างไร
สบายดีพี่น้อง
โอ้ ได้ได้เด้อ ต้องเอาของพานพี่น้อง บ่ได้บ่ได้ คนมาใส่ได้พี่น้องเอ้ย ว่ามันเป็นธงหน้ากวางอะไรแถว แถวนี่ ตะเวนก็กำลังเริ่มขึ้นพี่น้อง ตอนนี้ก็กู้เวทแดดพี่น้องเอ้ย
มากันเนาะ
ขี่รถไถบ่เมื่
ย่าง
อย่าง ย่างมาหาเฮาอยู่เที่ยงเด้อ อืม ตอนนี้ก็กูเวทแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำผานก็สิเมื่อเที่ยงในบัดนี้ บ่มานบ่มานยามเช้าพี่น้อง ได้ปลาตัวเดียว ถือปลาสองตัวบางเสารุดตัวหนึ่งกับเอียนตัวหนึ่งก็รุดไปซ้ำพี่น้องเอ้ย สวยคัก เมื่อคืนนี้ได้อยู่พี่น้องปลาเดี๋ยวเมื่อเที่ยงไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ก็ถือว่าผ่านอยู่ ว่าคลิปนั้นได้ปลาตัวเดียวเนาะ คลิปนี้ก็เออได้ได้ตัวเติบอยู่พี่น้องไปเบิ่งนำกันอยู่เที่ยงเลยพี่น้อง ตะเวนก็กำลังเริ่มขึ้นพี่น้อง หอดเที่ยงแล้วพี่น้อง
มันใหญ่กว่าเก่า
โอ้หมอนี่
คือจะร้อยปีกอะ
นี่ได้เด้อหมอนี่
คือจะร้อยปีกนะครับ
อันนี้ กบพี่ชายว่าผมพานเนาะใส่เมื่อคืนนี่ สบายดีแน่
สวัสดี พี่น้อง
นี่พอว่าผมพานเนาะ สบายดีแน่
สบายดีสบายดีมาเดือกกบให้ลูกนี่ โอ้ยได้กบร้อยพี่
ได้เติบอยู่พี่น้องเลย
อืมมาด่างออก
ว่าเวทอ้ายว่าผมพาน เจ็ดสิบเนาะ นี่ของว่าผมพานพี่น้อง ปลาดุกไปได้ตัวเติบอยู่
จริงเว้ยใจนะ
บ่ทันปลดใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวปลดใส่ก่อน ตอนนี้ก็ปลดเบ็ดแดวพี่น้องเลย ปลดกบออกจากเบ็ดแดวเลย อันนี้เบ็ดเบาผ่านเนาะ เบ็ดกบสามสิบเบ็ดปลาสี่สิบ อันนี้เบ็ดอ้ายบ่าวคำผานเนาะ โอ้สูสีสูสีว่ะ บ่าวคำผานนี่ โอ้มีแต่ขี้ดิน มีปลาลูก กบเขียด กบสุด เดี๋ยวจักหน่อยหาปิ่งปลาพี่น้องเลยมื้อนี้ว่าจะกินข้าวหน้าก่อนจังสิเข้าเมื่อวานพี่น้อง หาปิ่งปลาก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ปิ่งไก่สุกเลยพี่น้อง โอ้เรื่องเป็นตาแสบหลายพี่น้องเลย นี่ก็ปิ่งเขียดเนาะนี่เนาะ แบบบ้านๆพี่น้อง แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย อาหารแบบบ้านๆเนาะ ปลาดุกปลาคอพี่น้อง ปลาไซเวตมาเมื่อคืนนี้นั่นแหละ ปลายำนี่มันดีพี่น้องเอ้ย สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กิน ปิ้งกบปิ้งเขียดปิ้งปลานำกันพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง อาหารเช้านี่ก็คือปิ้งปลาเนาะพี่น้องเนาะปิ้งปลาจ้ำแจ่วแล้วก็มีผักนิดจักหน่อยพี่น้อง แซ่บได้พี่น้องเอ้ย หางปลาดุกแบบกรอบๆพี่น้อง ปลาดุกธรรมชาติ จำแจ่วหวานๆพี่น้อง ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำผานกับเสียเมื่ออะไรวัดนี่ เป็นจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวคำผาน channel เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อให้บ่าวคำผานเนาะ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ฝากนำแน่เด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง